<coughs> เกม Roblox map Blox Fruits กันอีกแล้วนะ เราต้องการเงินอีกหนึ่งแสนเพื่อจะซื้อหมัดสายฟ้า แล้วก็เราได้ผลแสงกลับมากับดาบ Warden Sword เอ๊ะเอาเอาอะไรวะ โอเคกลับมาละกำลังรับ quest อยู่ดีๆ อ๋อ โดนแบนไอ้นี่ไม่ใส่เสื้อผ้าเปล่าไข่วะนะไปดูดิไข่น่ะ เดี๋ยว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 ดูดิมันไข่คนใบพัดใช่ไหมนะเอามาเดี๋ยวดูเอาไป เออนั่นแหละโอ้อะไรของมันทำไมต้องให้เราเปิด พี พี ตีเองดีกว่า อย่ามาตีนะ ตีปุ๊บตบปั๊บเลยนะ เอามาดิ มาดิหึตบปั๊บเลยนะหึมา มา จะไปไหน มา ตีตบปั๊บนะ มาเลยเอาเออไอ้นี่มันสแปมเมอร์ชัดๆ โอ้โหอุ้ยแปดร้อยเลยเหรอแปดร้อยเลยเหรอของฟรี ตบดีนักอีโดนผลแสงตบเป็นไงล่ะแย่งฟาร์มดีนักนี่ โดนตบไปทีนึงไม่กล้ายุ่งเลยเป็นไงล่ะ ไอ้นี่นี่อยากโดนบ้างใช่ไหมวันนี้ทำแบบนี้ใช่ไหมวันนี้ จุดขีดจุดเป็นไงล่ะเจอแบบนี้ไป ถ้าเปิด พี วี พี นะ โดนตบแน่ ถ้ามันมาอีกทีนึงเจ้าใช่ไหมอยากโดนแบนใช่ไหม ได้ อันนี้ชื่ออะไร ไอ้นี่มันชื่ออะไร ไหนดูดิมันชื่ออะไร โอเครู้แล้ว เจอและ บล็อก ทั้งบล็อกทั้งเบนอะ การกลั่นแกล้งจบนะ ไป โดนแบนแน่
ท่านผู้ชมครับ ทนายอภิเดชยังระบุว่า มีเสียงสนทนา
ไอ้นี่นี่
กับนายสอ ซึ่งเป็นใครคุยกันคุณอภิเดชระบุว่าเป็นการคุยกัน เป็นเงินไปส่วนหนึ่ง แต่ยังไม่ครบตามจำนวนที่ตกลงกันหนึ่งล้านห้าแสนบาท ทำให้ต้องมีการเจรจาว่าต้องจ่ายเงิน
ไม่ต้องมาเลยนะ
เดี๋ยวจะจบเรื่องนี้ ในคลิป
ไอ้นี่
ที่มีกรมการข้าวพูดกับเสียงผู้ชาย
ว่าอะไรของมันวะ
ในทำนองบอกไปว่าเหมือนพูดแล้วค่อยๆจะจบครับพี่
ไม่ต้องมาเลยนะ มาตบเลยนะ
หกหมื่น ที่เขาเอามาเอาไปก่อนแล้ว เขาก็ยังบอกว่า
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
แล้วขออีกหนึ่งแสนให้จ่ายที่เขา อีกสี่แสนให้ที่ทางฝั่งเสียงที่คล้ายในสอบอกว่าไม่เกี่ยว
วาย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 
ตกลงเป็นหนึ่งจุดห้าล้าน ตกไปแล้วหมื่นก็เหลือหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นส่วนที่เหลือ
อย่าคิดจะมานะ
ครับ
มาแล้วตบล่วงเลยนะ
รู้ครับว่า เสียงของภรรยาที่เดียวกรมการข้าวบอก เขาบอกว่าเดี๋ยว
อีกนานละกว่าจะได้อะเพราะไอ้นี่มันกวนอะ
เสียงที่คล้ายในสอตัดสิน
ใช้บนไฟใช่ไหม
จบตรงนี้มันก็จบตรงนี้มันจะไปที่อื่นได้ยังไง
โอ้
ไม่ใช่เป็นผม
สมน้ำหน้า ตายเพราะ เอ็น พี ซี ไว้สมหน้า
เสียงภรรยาที่เกี่ยวกรมการข้าว
สมน้ำหน้าตายเพราะ เอ็น พี ซี
ทางกรรมาธิการอะไรอย่างนี้ ฟังเสียงที่คล้ายในสอบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะเรื่องนี้ยังไม่ไปถึงไหนมันจบแค่นี้
อะไร
คุยกันจบก็คือจบ เสียงภรรยาที่บดีระบุว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยว
โอเคมาต่อกัน เดี๋ยวข้ามไปตอนทำ quest เสร็จ เออ โอเคทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วก็อัพเลือด สองอันกับอันนี้ โอเคแล้วก็ ฮะ ฟาร์มอีก เก้าตัว เอ้ยฟาร์มอีกเก้า quest อีกเก้า quest อะ โอ้ จะบ้าตายอีกเก้า quest มา เดี๋ยวข้ามไปตอนหนึ่งแสนเอ้ย